เฮ้ยขอคะแนนคืนหน่อยดิ
โอ้โห
โอ้ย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 
เฮ้ยมึงไปเก่ง
มาเก่งเกิน
มึงจ้องรูปนี้รูปเดียวกูรู้
กูจ้องรูปนี้แหละ
ถูกต้อง
แล้วดูแม่งขยับ ขยับเหมือนเล่นตลก
แล้วมึงเขย่ายัง
ไม่เอาเหนื่อย
ไม่ใช้เวลาไปแค่
3 เสี้ยววินาที
จริงๆอาจจะน้อยกว่านี้ด้วยเพราะกูกดเพราะกูมาไม่
แล้วไม่ทำอย่างนั้นนะ
กูขอโทษ
บางทีพี่ไมค์เขาอาจจะตอบตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นแล้วก็ได้
ข้อต่อไปครับ
ขอขยับเล็กน้อยหน่อยที่ไม่ไหวแล้ว
ทะเลซัดสาดรุนแรงกระทบด้านข้างของเรือของพระเยซูคริสต์และเหล่าสาวกในภาพวาดของเรมบรัน
อ้าวไม่ใช่อะดิ
ในปี 1633 นี้
แต่ว่าไอ้นนท์ตอบแล้วนะ
เรื่องราวในพระคัมภีร์ที่พระเยซูคริสต์ได้ทำให้ทะเล
เฮียพระเยซูกูวะ
มึงไปเลยนนท์มึงติดลบแล้วไอ้นนท์
แสงอ่อนๆรอบศีรษะของพระองค์เปรียบเหมือนพลังที่สงบและ
เสียงคุ้นๆนะไอ้เนี้ย
ที่ไม่แน่นอน
เดี๋ยวไป recap กัน
ภาพวาดนี้ถูกขโมยไปในปี 1990 และเป็นที่น่าแปลกใจอย่างยิ่งที่ยังไม่ถูกค้นพบ
เอาเป็นว่า แต่ว่าไอ้นนท์มันตอบไปแล้ว
ทะเลเพียงภาพเดียว
แต่กูตอบผิด
เฮ้ยเชี่ยถูก
ใช่มันคือรูปเมื่อกี้
ก่อนไง
เก่งว่ะ
เสียงคุ้นๆนะเมื่อกี้
ใช่ครับถูกต้องครับเพราะว่าผมเป็นคนพากย์เสียงเกมนี้เองครับ
ไอ้เจนเนอร์มันไปพูดตอนไหนวะ
อ๋อคือเห็นกูออกเฟรมนี้คือกูไปแบบพากย์แล้วออกทีวีอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนแบบมึงมาเผื่อไว้แล้ว
อ๋อคือกูคำนวณไปแล้วไม่คืออันเนี้ยคือกูเป็นคนพากย์เสียงของเกมนี้เวอร์ชันภาษาไทยเอง
เอาว่ะ
ขอบคุณครับ
ติดตามช่องจุนเนอร์ได้ตรงนี้
ช่องนี้แหละ
อ๋อ
ช่องนี้แหละ